ครับเพราะว่าพอเวลา มีความเปลี่ยนแปลงของสภาวะอากาศเนี่ยพืชจะปรับตัวยากน้ำท่วมร้อนแล้งอะไรเงี้ยสารพวกนี้เนี่ยจะช่วยในการ balance ฮอร์โมนของต้นพืชเอง เพื่อจะปรับตัวให้ทันกับสิ่งแวดล้อมที่ที่มันเกิดขึ้นมันช่วยต้นพืชในการที่จะปรับตัวแล้วก็ สร้างผลผลิตได้ได้ดีกว่าที่ที่ไม่ได้ใช้ สารสารออร์แกนิกทั้งหมดที่เราจะนำสู่ท้องตลาดนะครับเราได้รับใบประกาศนียบัตรแล้วกันนะครับจากไอฟมซึ่งเป็นสมาคม อินทรีย์หรือเกษตรอินทรีย์ระดับโลกนะครับเพื่อยืนยันว่าเกษตรกรใช้สารพวกนี้แล้วเนี่ยสามารถที่จะส่งออกโดยไม่มีสารตกค้างใดๆปลอดภัยกับผู้บริโภคนะครับ
ว่าอันไหนมีความแตกต่างนะเดี๋ยวลองดูนะครับ
ครับผมสุพัฒน์อิสรางกูลณอยุธยานะครับเป็นหัวหน้าสาขาวิชาพืชสวนคณะเกษตรศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นครับ
อันนี้เป็นการเปรียบเทียบระหว่าง ตัวพริกนะครับพริกหยวก
ครับจริงๆแล้วเนี่ยความร่วมมือระหว่างสาขาวิชาพืชสวนนะครับกับทางซินเจนทาเนี่ย
อ่ะ
ร่วมมือกันมามากกว่าสิบปีแล้วนะครับรวมถึงตอนนี้เนี่ยทางซินเจนทาเองเนี่ยอยากเผยแพร่เทคโนโลยีนะครับในในส่วนของ Biostimulant
แตกต่างเออใครว่านิดนึงครับผม แตกซ้าย ใครว่าดีกว่าครับผม
ให้กับเกษตรกรรวมทั้งผู้ที่สนใจนะครับทางซินเจนทาก็เลยมาขอใช้พื้นที่ทางมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับ
ครับผม เอาขวามือครับขวามือของท่าน ท่าน
ทำให้
ครับผมอ่าถ้าเทียบกันแล้วอันนี้ดีกว่านะครับผมอ่าแล้วถ้าเกิดดูในส่วนของมะเขือล่ะครับผม
นักศึกษามหาวิทยาลัยขอนแก่นเนี่ยสามารถได้มาเรียนรู้ระบบการปลูกพืชรวมทั้งการใช้สารต่างๆที่ช่วยให้พืชเนี่ยเจริญเติบโตดีได้ด้วยนะครับ
ทางขวามือหรือทางซ้ายมือดีกว่ากัน
ตอนนี้ที่ของซินเจนทานี่ก็น่าจะมี
มือ
ทั้งแตงกวาข้าวโพดพริกมะเขือเทศนะครับหลักๆที่นี่นะครับที่ที่เห็นอยู่ในแปลงนี้ถ้าสำหรับตอนนี้เนี่ยที่เห็นผลนะครับก็คือต้นเนี่ยเจริญเติบโตดีนะครับเจริญเติบโตดีกว่า
right side right so why do you think condition หรือว่า กระทบกระเทือนของรากระบบรากเนี่ยของต้นกล้าเนี่ยอาจจะมีการกระทบกระเทือนได้
การที่ไม่มีการใช้สารนะครับตอนนี้ครับ
ทีนี้ พอเรา
ผมอุทยานคำพารานะครับ เป็นเกษตรกรที่ทำเกษตรอยู่ เดี๋ยวนี้ก็คือบ้านแค่นุ่นนะครับตำบลขอนแก่น สิ่งที่เราทำก็จะมีมะเขือเทศ มีถั่วฝักยาว แตง บวบเหลี่ยม พวกนี้แหละครับ ผลผลิตเราได้เพิ่มขึ้น สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ นี้ได้เลย แล้วก็ผลผลิตเราก็คุณภาพดีด้วย รายได้ก็ดีขึ้นครับ เพราะมันได้เยอะขึ้น พื้นที่ไร่หนึ่งก็ประมาณ สี่ถึงห้าหมื่นนะครับ